Dance like there's no tomorrow.
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับความแห้งแล้งใน Arid กันอีกแล้วครับผมเมื่อวานผมทำ flare gun จนสำเร็จแล้ว ต่อไปก็คือเราต้องไปยิง flare gun เพื่อให้บับบ้าเห็นเรานะครับ ใน quest เนี่ย เขา mark ไว้ให้แล้ว แล้วผมก็ เตรียมอาหารเตรียมน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วมีนี่ด้วยนี่ของใหม่ อันนี้คือ เป็นยาทานะครับเวลาเราโดนผึ้งต่อยวัตถุดิบก็คือใช้ขี้ผึ้งนั่นแหละ เป็นส่วนผสมนะครับ โอเค เราเดินอุ้ย เริ่มมืดแล้วเราเดินทางเลยดีกว่า ถ้าง่วงเราก็กินนี่เลย โอเค โอเครีบเดินดีกว่า จะทันไหมเนี่ย แล้วเราต้องไปทางไหนวะ นู่นเห็นสิ่งปลูกสร้างอยู่ข้างบน หรือไม่ก็เดี๋ยวผม จะพักอยู่แถวนี้ก่อนดีกว่า ไม่รู้ว่าไอ้ตัวนั้นมันจะตามมาหรือเปล่า เพราะกลางคืนมันมองอะไรไม่ค่อยเห็นด้วยเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมหาที่พักก่อน มีน้ำมีอะไรพร้อมเลย เตียงอยู่ไหน ชั้นนี้หรือเปล่า นี่ไงเจอเตียงแล้ว ซ่อมเลย ของเราเตรียมมาพร้อม โอเคเดี๋ยวผมจะนอนให้ถึงเช้าเลยแล้วกันเนาะ โอเค6 โมง น้ำก่อน อีกสักพักก็คงจะเช้าแล้วแหละ รอแป๊บนึง นี่ไง มาแล้วแดด เฮ้ยเฮ้ยสั่น เฮ้ยเอ้ยมันสั่นเดี๋ยวแอบตรงไหนวะเนี่ย มีโต๊ะครับเอาชิบหาย เฮ้ยแอบในตู้ เอาแอบไม่ได้อีกเวรกรรม รอมันผ่านไปก่อน พายุทรายชอบมาตอนเช้า นานจังเว้ย ในนี้มีกาแฟเหรอ มันไม่ใช่เนี่ยกาแฟ เก็บไว้สักกระป๋อง เอาไว้เวลาวิ่ง เดี๋ยวอันนี้ ใช้ไม้2 แผ่นแถวนี้น่าจะมีนะ มีเศษเหล็ก นี่ไม้อีก2 แผ่น อ๋อ มีหิน5ก้อน ไม้2แผ่นหิน5ก้อน น้ำมีเยอะเลยแถวนี้ ตรงนี้มีรังผึ้ง เฮ้ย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 เดี๋ยวแค่เดินผ่าน อะไรมันจะดุขนาดนั้น เฮ้ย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 เดี๋ยว มันดุจังวะ โหน้ำเต็มเลยอ้าวไม่มี มีเป็นบางถัง อะไรวะ มีอยู่ถังเดียว มีโน้ตไหม ไม่มีโน้ต มีเชือกด้วย เชือกนี่ผมก็เตรียมมานะ เป็นแบบเชือกแข็งอะเชือกหนังอันเนี้ย เพราะว่าเผื่อเราต้องไปซ่อมจุดไต่เขา นี่ไง มี2แผ่น ต้องหาอีก2แผ่น เดี๋ยวนะ อีกแผ่นหนึ่ง มันรื้อแถวนี้ได้ปะ ไม่ได้ ไม่ได้ วิ่ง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  วิ่ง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  เว้ย ผึ้งโคตรดุ โอเค ซ่อมเสร็จเรียบร้อย งั้นเรา เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปกันเลยดีกว่า ก่อนจะเข้าถ้ำเนี่ย เมื่อกี้นะ ผมเดินไปทางเนี้ย มันมีทางไปอยู่ เดี๋ยวลองเดินไปดูกัน อ๋อ นี่ไง มันมีจุดไต่เขาที่เราเห็น ที่เราต้องไปซ่อมอันล่าง เราจะลงไปซ่อมได้ไหม ไหนๆก็มีเชือกมาแล้ว พกไปก็หนัก ลงไปซ่อมดู ผมชอบเวลาไต่จังเลย มันดูสมจริงดีจัง เอ้ย ถึงแล้ว เนี่ย ตรงเนี้ย มีซัฟเฟอร์ บ้าบอ ไม่ใช้แล้ว นี่ไง โอเค ซ่อมเรียบร้อย รู้สึกว่าน่าจะได้ achievement ด้วย โอเค กลับ พอเราต้องไปต่อ เดี๋ยวจะเย็นซะก่อน ชึบ โอเค ในนี้มีอะไร โอ้โห ไม้เต็มเลย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตกใจ พึ่งพึ่งโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย จะรอดไหมเนี่ยตรงเนี้ย โอเค นี่นะครับ เรามีอาการโดนผึ้งต่อย เลือดมันจะลด เราต้องทาครีม โอเค หายแล้ว แมลงสัตว์กัดต่อย ยาหม่องนั่นเอง ในข้างในมันมีอะไรไหมเนี่ย มีแต่ผึ้งเหรอ มีอาหารกระป๋อง มีน้ำ น้ำมัน ไม่เป็นไร เรามีแล้ว ไปดีกว่า ต้องซ่อมอะไรไหมเนี่ย ข้างในอ่ะ มีพั่วด้วย แต่ไม่มีอะไรให้ซ่อมมั้ง ไหน ย่อดูดิ โอ๊ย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  เออ ไม่เข้าก็ได้ โธ่ อะไรวะ นี่ไง โต๊ะคราฟอยู่นี่ โอเค เดี๋ยวหาไม้ก่อน ไม่มีเตียงเหรอ มีเตียงหรือเปล่า ไม่มี โอเค ซ่อมแล้ว
Looks like they wanted to seal off the caves.
โอเค อันนี้ขุดเข้าไปไม่ได้นะครับ แสดงว่าต้องย้อนกลับไปเข้าถ้ำนั้น นี่แหละ หินเกษตรไม้ อันไหนซ่อมได้ซ่อมไปก่อน ไปด่วนเลย ด่วนเลย จะได้รีบไป
Sun's burning me up.
โอ้ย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  เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มีครีม ครีม นี่แหละกินด้วย แล้วก็ครีม ไม่มีเตียงเนาะ ถ้าไม่มีก็ เราไปต่อดีกว่า ย้อนกลับไป ในนี้มีอะไร ของแบบเยอะมากเลยตรงเนี้ย โอเค ย้อนกลับไปเข้าถ้ำ เดี๋ยว มาแล้ว มาแล้ว ขอน้ำหน่อย ขอน้ำ ไปแล้ว ไปแล้ว นี่คือถ้ำที่เราต้องทะลุไปมั้ง ในนี้มีอะไรไหม ไม่มี หลังไอ้นี่มีอะไรไหมเนี่ย มีแอบ โอ้ นึกว่าจะเป็นของดี อันนี้เก็บไว้ เผื่อต้องไปจุดไฟ ชิบหายแล้ว pickaxe ไม่มี เดี๋ยวผมกลับไปสร้าง pickaxe ก่อนแล้วกัน pickaxe ต้องใช้อะไรบ้าง เครื่องมือ pickaxe ต้องใช้เศษเหล็ก กับ handle เศษเหล็กแถวนี้ เอ้ย นี่ไงโน้ตเราข้ามไปได้ไงเนี่ย เสียงเพลงตีกันเฉย
Seems like this Roberto is a great person.
น่าจะ บูชา ยัญด้วย
He did get out of this hell.
นั่น สังเวยด้วยวิชคาชา เดี๋ยวผมย้อนกลับไปดูตรงนู้นดีกว่า มีของไหม อย่างน้อยก็ต้องใช้ไม้กระบอง2ท่อนแล้ว เอาไม้กระบองมา ในเนี้ยมีป่ะ เข้าไปดูดิ ไม่มี ไม่มี ไม่มีไปดีกว่า โอ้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  หรือว่าต้องทำค้อนวะ เดี๋ยวนะ ดูซิค้อนทำได้ไหม ทำ handle ไปก่อน ค้อนกระดูกเราไม่มีกระดูกว่ะ เอาค้อนธรรมดาเนี่ย ใช้เศษไม้2อัน ใช้เชือกธรรมดามี เศษไม้2อัน ทำค้อน ได้มากี่อันไม่รู้ หาพวกเฟือง แถวนี้มีเฟืองหล่นอยู่ไหม รู้สึกว่าตรงนี้แถวนี้จะมีเฟืองตกอยู่นะ ตรงไหนวะ นี่ไงเฟืองโถ อ๋อ โอเค ได้เท่าไหร่แล้ว ดูดิ ได้10แล้ว พอแล้ว พอแล้ว ไปไปไป อ้าว เดี๋ยวนะ ใช้ค้อน โอ้โห ต้องใช้ค้อนเหล็กด้วย งั้นก็ต้องกลับไปดิ ผมไม่ได้พกมา ต้องย้อนกลับไปที่โรงงาน พกค้อนไปมันก็หนักอ่ะ ผมก็เลยไม่ได้เอาไปด้วย โอ้เย็นแล้วด้วย ถึงพอดีโอ้ย เสียวหลัง ค้อนเหรอ ค้อนน่าจะอยู่บนนี้แหละ โอ้ยง่วงด้วย โอ้สุดท้ายก็ยังไปไม่ถึงไหน เนี่ย โอ้โห สุดท้ายก็ไปไม่ถึงไหนต้องกลับมา ทำ pickaxe โอ้โหต้องขนไปแต่โคตรหนักเลย แล้วจะทำทำไมเนี่ยไอค้อนเนี่ย บ้าจริง กาแฟเหรอ ไปนอนดีกว่าวะ ไปนอน เดี๋ยวผม <laughs> นอนให้ถึงเช้าอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวนอนก่อน โอเค ตี 5แล้ว น่าจะอีกสักพักอะ อีกสักพักก็เช้าแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปรอตรงทางลงเลยดีกว่า 6 โมงทำไมมันนานจังวะ มีพวก ไอ้ถั่วเนี่ยมีเยอะมากเลย โอเค เช้าแล้ว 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 ไปเลยดีไหม ไม่กลัวแล้วเว้ย ไปเลยเว้ย ออกเดินทาง แดดช่างเจิดจ้าซะเหลือเกิน ทำไมมันขึ้นเร็วจังวะพระอาทิตย์เนี่ย อ๋อ เราเซตเวลาไว้แบบ normal มั้ง โอเค กี้ไอ้ torch ไปกันเลย เหมือนจะมีแสงสว่างอยู่ข้างหน้า ไม่รู้เพราะบั๊กหรือเปล่า โอเค หวังว่า 5 อันคงจะพอนะเนี่ย ตรงนี้มีของให้เก็บ มีอะไรสำคัญสำคัญไหม เศษเหล็กนี่เอาไปด้วยอ่ะ ไอ้นี่เหรอ กินเลย อ้าวมีซาก อีกแล้ว ไม่เอาไม่เอา ข้างบน ขึ้นไงวะ ขึ้นได้ปะวะ ขึ้นไม่ได้ หยิบได้ไหม ผ้ามาผ้าเก็บไว้ก่อนเผื่อได้ใช้ ถ่านหิน เผื่อไปจุดเตา เมื่อกี้เก็บอันนี้มากินเลย อันนี้ไม่เอา โอเคกินน้ำก่อน ไป ไปต่อไปต่อเดี๋ยวนะไปทางไหนวะ ทางนี้ เรามาทางนี้ใช่ไหม เลี้ยวไปตรงนี้แต่ตันเพราะฉะนั้นเราจะย้อนไปทางนี้ นี่ไงเอ้าไม่ใช่ทางออก เจอจุดเติมน้ำ โหน้ำเหลือๆเลย น้ำมาจากไหนวะ Underground มีกระดูก ไฟจะดับไหม <laughs> ไฟไม่ดับด้วย อ้าว แต่หมดตะเกียงหมด โอเค เฮ้ย มีทางน้ำ ไปไหนก็ไม่รู้ โอเคไปต่อดีกว่า โอเคเจอทางแยกเอาไงดี ไปทางซ้ายก่อนแล้วกัน ขวาร้ายซ้ายดี อ๋อน่าจะเป็นแค่ห้องโถง เอาไว้เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าเราขาดของแล้วเราเข้ามาฟาร์มในนี้ดีกว่ามี pickaxe ไม่เอามีแล้ว ทำไมไม่ให้ก่อนที่จะเข้ามา ในนี้มีอะไรอีกเปล่า โอเคย้อนกลับไป เมื่อกี้เรามาจากทางขวาแล้วก็ไปทางซ้าย คงไม่ตันนะ โอเคเจอทางออกแล้ว เก็บทอสเลย มือตื้อๆคงไม่ใช่มาโผล่ไอ้ฟาร์มแคตตัสนั่นอีกนะ เจอจุดพักอีกแล้ว โอเคเราเจอสถานที่ปักหลักแห่งใหม่แล้วนะครับ ไม่รู้ต้องไปต่ออีกไกลขนาดไหน เดี๋ยวผม จะลองปักหลักอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ซ่อม ทำไมไม่พกไม้มาด้วยเนาะ มีไหมแถวนี้เนี่ย มีแต่เศษไม้ ไปดูตรงนู้นก่อน เจอหลุมศพ เหมือนจะมีโน้ตด้วยใช่ไหม
I
ไม่ใช่ หรอโน้ตเว้ย
think I have read of you in some of the notes. Poor kid, dying out here alone.
มีเด็กด้วยเหรอ
I am so sorry.
ตรงนี้ไม่รู้ขึ้นไปเจออะไร เราลองเดินอยู่แถวนี้ก่อนนะ
Sun's
เบิร์นอีก แล้ว
burning me up.
สงสัยอาจจะต้องเดินขึ้นไปทางนู้น เดี๋ยวผมหาไม้ก่อน เอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมว่าผมจะฝากของ ทำให้ตัวเบา แล้วก็เราจะไปต่อเลยแล้วกันเนาะ เนี่ย ค้อนเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามันต้องคราฟจริงๆ เดี๋ยวผมจะกลับมาเอา เนี่ย โอเค ไปต่อดีกว่า เพราะว่าคลิปนี้ยังไม่มีอะไรเป็นสาระสำคัญเลย เป็นทางนี้ ทาครีมมาแล้วไม่เป็นไร
Ugh, the altitude is getting to my brain.
<laughs> โหทางไกลมาก นู่นเครื่องบิน ไปต่อไปต่อ ตรงนี้เหรอ ไปไงต่อวะ ตรงนู้นมีผึ้งเหรอ มีอะไรไหม ไปดูดิ อุ้ย เดี๋ยว มีอะไรไหมตรงนี้ โอ้ มีซากวายวายวายไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไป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  เฮ้ยโว้โว้ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหดุจริงๆ ไหนเราก็ง่วงแล้วกินด้วยอ่ะ ขนมาให้หนักทำไม โหสงสัยต้องขึ้นไปบนนู้นน่ะ มีลูกศรมีลูกศรเอ้าไม่ใช่ทางนี้แล้ว <laughs> นึกว่าไปทางนั้นมีลูกศรด้วย ลูกศรด้วย เดินเดินเดินอุ้ย ไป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  ตรงนี้ไม่มีอะไรเนาะ ตรงนี้มีอะไรไหม อ้าว ถ้ามันไปต่อได้นะ มีศพด้วย ไม่มีโน้ตใช่ไหม เดี๋ยวนะ เราจะ เข้าไปเลยไหม
This is it. Seems like the perfect spot for the flare.
โอเค เราเจอจุดที่เหมาะสมแล้ว อ้าว โอเค ตรงนี้เขาถามว่าเราจะจบเกมตรงนี้เลยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผม save ก่อน เดี๋ยวขอ save ก่อน save แป๊บ โอเค โอเค เดี๋ยวผมจะลองจบเกมเลยนะ confirm
Please, please, please. It has to work.
ทำดีนะเนี่ย ขอให้มัน work เถอะ เอ้ย
<sighs>
อ้าว เป็นลม จะเป็นลม มาแล้ว
I
จบ
did it.
ได้ achievement ด้วย โอเคก็ต่อจากนี้เดี๋ยว part ต่อไปเนี่ย ผมจะไปโหลด save นะครับ เดี๋ยวนะ เพลงนี้ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะ ย้อนกลับไปเก็บพวก จุดตรงจุดไหนที่ผมยังไม่ได้ซ่อมนะครับ แล้วก็โน้ตต่างๆ ก็สำหรับ part นี้ก็คงจะจบ เท่านี้นะครับ มาต่อกัน part หน้าว่า ผมจะเก็บครบหรือเปล่า <laughs> ด้วยความกว้างใหญ่ของ mini open world ของเขาเนี่ย หลักๆน่าจะเป็นภาษาสเปนนะ เกมเนี้ย เพราะเพลงประกอบแต่ละเพลงก็เห็นมีแต่เพลงสเปน อันนี้น่าจะเป็นพวกรายชื่อผู้เล่นนะครับ ที่ไปเล่นตอน Early Access Breda University Fluyendo โอเคหมดแล้วมั้ง ก็โอเคจบไปแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกไปเดี๋ยว part หน้าเนี่ยก็จะเป็นการเก็บตก โน้ตต่างๆ แล้วก็ จุด สิ่งก่อสร้างที่ผมยังไม่ได้ซ่อมนะครับ เพื่อเก็บ achievement ต่างๆ เอาเป็นว่า part นี้ก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับ ใครมีคำติชมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ